สายันสวัสดิ์ไอ้บัว ว่าไงไอ้โจรเฒ่า
เฮ้ย อ้าว
จ้าทำอะไรอ่ะเข้าเข้าออกออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ก็บ้านกู กูเป็นตำรวจ เฮ้ย
เฮ้ย เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะไอ้บัว
อะไรวะอะไรกูวะ เฮ้ย
เป็นอะไรเปล่าจ้า
ไม่เป็นไร นี่บ้านกู เป็นตำรวจ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บัว บัวไอ้บัว เฮ้ยดูมันเรียกก็ไม่หยุดนี่มึงจะรีบจำไปไหนวะ เฮ้ยแล้วเด็กๆไปไหนหมดวะได้ข่าวว่าทหารญี่ปุ่นจับตัวไปเหรอ
ไอ้คนใจชั่ว
เฮ้ย
ไอ้คนใจสัตว์มึงปล่อยให้เด็กๆถูกทรมานตามลำพังมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยมึงจะด่ามันทำไมวะ
แล้วมันก็หนีเอาตัวรอดคนเดียวอะ
ไอ้ชั่วไอ้คนใจสัตว์ทำไมมึงไม่ช่วยไอ้จ้อยฮะ
พอแล้ว
ไอ้คนใจชั่วไอ้คนใจสัตว์
เฮ้ยพอแล้วปล่อยมันไป
มึงมายุ่งอะไรกับกูด้วยอ่ะกูจะไปบอกทหารญี่ปุ่นว่าพวกมึงน่ะบังคับให้เด็กๆไปขโมยของของมัน
วันนี้ไม่เอาปลาต้องโกเหรอพี่จ๋า พี่จ๋า เฮ้ยปากโว้ยวันนี้เรียกก็ไม่ยอมหยุดน่ะนี่เผื่อแกเป็นอะไรของแกเนี่ยวันเนี้ย
เออแปลกจริงอ่ะก็ทุกทีแกต้องเอาปาท่องโก๋จากน้าก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิ เรียกก็ไม่หยุดแถมวิ่งหนีอีกอ่ะ
สงสัยท่าทางจะเมาจนเพี้ยนแล้วเนี่ย
กู กูจะไปไหนเนี่ยทางนี้ โรงพัก โรงพักอยู่นู่น กูเป็นอะไร กู กูเป็นอะไร กู กูเป็นอะไร
อ่ารอสักครู่นะครับ วันนี้มาสายแล้วนะจ่าสารวัตรท่านรออยู่นะ
ที่ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ้าว ก็อยู่ที่สอนอสิจ่ามาสายอย่ามุกตลกสิ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไม่เอาหน้าจ่าจะทำหน้าซีเรียสแล้วเดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปพบสารวัตรด้วยนะ ผมไปก่อนละ
จ้ะ
เป็นไรเนี่ยจ่า
เปล่าเปล่าครับ เปล่าเป็นครับ
ตั้งแต่จ่าไปหาหมอโรคจิตคนนั้นมาเนี่ยนะ ถ้าจะเพี้ยนมาใหญ่แล้วแทนที่จะดีขึ้น ที่ต่อหน้าประชาชนด้วยนะจ่า
ครับผม ต่อไปผมจะไม่เพี้ยนต่อหน้าประชาชนอีกแล้วครับ
จ่าเนี่ยถ้าจะบ้า
โอ้ จ้ะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เอาไงดีครับ เอาไว้ให้สารวัตรกลับมาก่อนก็แล้วกัน
ปล่อยให้บัวเถอะครับบัวเป็นคนดีครับ บัวเป็นเกี่ยวข้องเลยครับมันถูกใส่ร้ายครับปล่อยมันเถอะครับนาย
จริงนะ
จริงๆครับจริงครับ
อืม ก็ได้
<laughs> ขอบคุณครับนายครับ ไอ้บัว ออกมาได้แล้วเว้ย ข้าบอกนายทหารเขาแล้วอ่ะเอ็งอ่ะเป็นคนดีเว้ยเอ็งไม่ได้เกี่ยวข้องเอ็งเป็นคนมีเมตตาเว้ย แต่ไอ้เด็กพวกนั้นเว้ย นิสัยมันไม่ดี มันริเป็นโจร แล้วก็เอ็งเนี่ยเก็บพวกมันมาเลี้ยง แต่มันไม่เชื่อเอ็งอะ แต่นายทหารเขาเชื่อกูเว้ย
เฮ้ย แล้วข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เอ้า อีนางจันนะสิ แม่จ้อยอะ มันไปฟ้องพวกญี่ปุ่นว่าเอ็งอะขู่บังคับลูกเขาให้ไปขโมยของญี่ปุ่น
เฮ้ย ก็ข้ายิงหมวกกันน็อกไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย อะไรวะ หมวก หมวกชื่อกันน็อก กูไม่รู้จัก ในยุคมารานำไทยเนี่ย มีค่าเนี่ยรู้จักหมวกมากที่สุดนะเว้ย หมวก หมวกอะไรวะชื่อกันน็อกกูไม่รู้จักอ่ะ
เหรอ
เออ
เออเออเออ งั้นแกบอกให้เขาปล่อยตัวข้ากันแล้วกันนะ
ได้ได้
อะไรวะเนี่ย
มาสิ
เฮ้ยมันที่ไหนกันหรอวะ ไอ้ผลมึงอย่ามีพิรุษนะ
เฮ้ยแกไม่ใช่ฉัน
มึงเดินไปสิ เดินไป
มาสิ
มึงอย่ามีพิรุษนะไอ้ผล
เฮ้ย
ก็มึงก็เดินไปสิว่าตบหมวกหลุด อย่าเรียก
จะไปไหนจ่า
จะเสียงดังสิเดี๋ยวญี่ปุ่นมันได้ยินเบาๆ
กูจะไม่ได้อนุญาตนะ
ครับผม
เดี๋ยวอ้วใจรื้อพักราชการชั่วคราวนะจ๊ะ ให้รื้อไปหาหมอรักษาตัวซะ
ครับผม
แล้วถ้ารื้อกลับมาคราวนี้นะจ๊ะ ถ้ารื้อยังทำตัวบ้าๆวอคุมสติไม่อยู่แบบนี้นะคราวนี้ หัวใจรื้อออกจากราชการไปเลยเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับผม ผมจะไปหาหมอ ผมจะไปหาหมอไอ้หมอคนนั้น มันทำให้ชีวิตผมต้องเป็นอย่างนี้